สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเพชรรามาครับแขกรับเชิญของเราในคืนนี้นะครับเรียกว่าเปิดตำนานเกิร์ลกรุ๊ปนะครับกลุ่มแรกของเมืองไทยและที่สำคัญนะครับทุกคนนั้นยังถามถึงกลุ่มนี้อยู่อย่างเสมอมาครับ แม้ในวันนี้นั้นกระแสเกิร์ลกรุ๊ปจากเกาหลีที่เข้ามายังในประเทศไทยและเติมเต็มสีสันและความจูงใจของวัยรุ่นไทยเป็นอย่างมากแต่นั่นคงไม่สามารถเทียบชั้นได้กับเกิร์ลกรุ๊ปกลุ่มแรกของเมืองไทยโดยก่อกำเนิดโดยหญิงสาวทั้งสามคนซึ่งถือกำเนิดมาในยุค แปดสิบ เพราะจากผลงานนับสิบอัลบั้มของพวกเธอบวกกับความนิยมของพวกเธอที่มีมามากกว่าสามทศวรรษจึงเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่และยากที่จะมีเกิร์ลกรุ๊ปกรุ๊ปใดมาแทนที่พวกเธอได้และนับจากพวกเธอที่ตัดสินใจปิดตำนานเกิร์ลกรุ๊ปสุดยอดของประเทศไทยในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เพื่อแยกย้ายไปทำงานบนเส้นทางที่ตัวเองรักก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะได้เห็นเธออีกครั้งครบทั้งสามคนแบบนี้รายการเพชรรามาในคืนนี้จะเป็นอีกหนึ่งความทรงจำที่พวกเธอนั้นจะมารวมตัวกันทั้งสามคนและมาเล่าเรื่องราวครั้งหลังรวมถึงให้ท่านผู้ชมได้หายคิดถึง
รักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสง ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รักไม่ใช่ภูผาสุดจับจอง ใหญ่ใครมองหารักกันทำไม ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูเปิดออกดูอ๋อเป็นเธออยู่สบายไหมละเออจึงเปิดรับเธอเข้าประตูหัวใจเปิดเอาไว้ถ้าใจของเธอมั่นคง จะตกล ถ้าเธอไม่มีเปลี่ยนใจ จะรับไว้ สู่ประตูใจ
ท่านผู้ชมครับแขกรับเชิญคืนนี้สาวสาวสาวครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหสวัสดีทุกทุกท่านฮะด้านหน้าเลยครับทั้งพี่แอมพี่แหม่มพี่ปุ้มนะครับไม่เคยขึ้นเวทีแบบนี้พร้อมๆกันต่อหน้าสาธารณชนมากี่ปีแล้วครับ
ไม่รู้ นึกไม่ออกค่ะ
นะแต่ที่แน่ๆนะครับความรู้สึกแรกที่ขึ้นเวทีพร้อมๆกันในการเป็นศิลปินสาวสาวๆผ่านมาหลายปีจนนาทีนี้ที่ขึ้นพร้อมกันความรู้สึกแตกต่างกันอย่างไรบ้างครับ
โอ้โหครั้งแรกนี่
เอาพี่ปุ้มก่อนละกันครับ
ครั้งแรกนี่แน่นอนค่ะตื่นเต้นแน่นอนเพราะว่าเรามือใหม่
ค่ะ
<laughs>
<laughs> แต่ตอนนี้ รู้สึกดีค่ะรู้สึกดีที่ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ตอนนี้ ค่ะ
ครับเป็นไงบ้างครับพี่แอมครับความรู้สึกนานๆจะได้รวมตัวกอดคอกันสักทีแบบนี้ครับ
ที่จริงๆเจอกันตลอดเวลา <laughs> คือเพียงแต่ว่าไม่ได้เจอกันในแบบนี้ค่ะออกสื่อค่ะแต่ว่าเจอกันตลอดแล้วก็อย่างคนนี้ก็พี่น้องกันนั่นก็บ้านอยู่ซอยถัดกันแค่นี้
ครับ ก็ได้
อะไรเงี้ยค่ะ
ได้โหวกเวกกันบ้าง
โอเวกันเสมอค่ะ
<laughs> นะครับแล้วคุณแหม่มล่ะครับรู้ไหมครับว่าประชาชนทางบ้านแฟนคลับคิดถึงมาก
โอ้
หายหน้าหายตาไปไหนไม่มากันแบบนี้บ้างครับ
จริงเหรอคะ ก็ดีใจค่ะที่ได้มาแล้วก็อย่างน้อยวันนี้ได้มาทั้งสามคนและได้มารายการเพชรรามาเป็นครั้งแรกด้วย
อืม
ครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะได้พูดคุยกันแบบเต็มอิ่มนะครับ
ค่ะ
ติดตามในช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ เป็นเกิร์ลกรุ๊ปกรุ๊ปแรกของประเทศไทย
ฟังดูคล้ายๆกำเนิดโลกล้านปี จริงๆแล้วไม่ไม่ได้อยากให้เป็นนักร้องค่ะเพราะว่า
ครับ
ภาพของนักร้องสมัยก่อนกับสมัยนี้ไม่เหมือนกัน
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยเขาเขาถือว่าไม่อยากให้ลูกทำงานเต้นกินรำกิน
ใหญ่ใครมองหารักกันทำไม
กลับมาคุยกันต่อกับสาวสาวสาวนะฮะโอ้โหหลายท่านรอคอยคำนี้นี่เหมาะมากเลยนะสาวสาวสาวเพราะอะไรรู้ไหมครับคุณแอมฮะ
คือไม่ ไม่แก่ไม่ตายหรือเปล่า
เหมาะเหมาะตอนไหนคะ
เพราะว่าเอากล้อง <laughs> เอากล้องมาดูใกล้ๆทีละท่านเลยฮะก็ยังสาวอยู่ตลอดเวลาฮะ
โอ้ยสาธุขอบคุณค่ะ
เราอาบฟอร์มาลิน
กี่ปีแล้วครับที่ผ่านมาตั้งแต่ครั้งแรกที่มายืนอยู่บนเวทีด้วยกันครับ
โอ้
เออ
เออ
พอสออะไรนะ
เดี๋ยวนะ สองห้าสองสี่
อืม
ฮะ โอ
สอง้ห้าสองสี่ค่ะ
ไปไปบวกลบกันเอาเอง
บางคนบอกยังไม่ยังไม่เกิด
แต่ที่แน่ๆจุดเริ่มต้นของสาวๆหลายๆคนอยากจะทราบบางคนคงทราบแล้วแต่เด็กรุ่นใหม่นะพี่แอมเนาะเราต้องอธิบายเขาใหม่อีกสักรอบนึง
ต้องเป็นคนที่เกิดทันนะคะ
ต้องเป็นคนที่เกิดทันจริงๆแล้วหลายคนเกิดทันรอคอยสาวๆมากกำเนิดสาวๆเป็นเกิร์ลกรุ๊ป ท่านผู้ชมฮะเราต้องพูดนะฮะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปกรุ๊ปแรกของประเทศไทย
ฟังดูคล้ายๆกำเนิดโลกล้านปี
เกือบเกือบจะพูดว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปแรกๆของเอเชียเลยพูดอย่างนี้ถูกไหมครับ
ใช่จริงๆก่อนเรามีมีวงเป็นรุ่นเดียวกับคุณแม่เอ่อ
ครับ
แต่เขาก็แค่สองคน
แค่สองคนก็จะมีเดี๋ยวนะมีดอกไม้ป่าอันนี้รุ่นพี่
อืม
มี Hot
แล้วก็มี
ครับ
Pepper
Hot Pepper Singers
อันนั้นคือรุ่น
อืม
อันนั้นรุ่นคุณแม่
เพื่อนคุณแม่
เพื่อนคุณแม่
อืม
มีแค่สองวงนั้นนะคะแล้วแล้วก็เป็นเราสามคน
อาจจะพูดจริงๆว่า ถ้าเกิดเราพูดถึงรุ่นคุณแม่กับเพื่อนคุณแม่รุ่นนี้คือรุ่นใหม่จริงๆ
ใช่
ค่ะ
นะครับก่อกำเนิดมาจากเหตุผลอะไรครับเอาคุณแอมก่อนละกัน
ที่เป็นเด็ก
เออจริงๆแล้วมันไม่มีเหตุผลเลยเลยค่ะเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าตอนที่เริ่มต้นนี่คือเราเด็กกันมากจนและเด็กเด็กสมัยก่อน
อืม
กับวงการนะนะ
กับ กับสมัยนี้คนละคนละแบบ
กับสมัยนี้ไม่เหมือนกัน
ครับ
พอเด็กๆสมัยนี้เราจะเห็นใช่ไหมคะคือเด็กตัวเล็กๆออกมาแสดงอะไรเนี่ยแบบมั่นใจรู้เรื่องวงการบันเทิงเยอะ
ครับ
สมัยเรานี่มันเด็กจริงๆ
อ่าครับ
ไม่รู้เรื่องเลยเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของ เอ่อผู้ใหญ่
ครับ
ผู้ใหญ่ตกลงกันคือเอ่อทางทางค่ายเขาก็หานักร้องเด็กๆวัยรุ่น
อ่า ครับ
ส่วนแล้วเขาก็คุยกับคุณแม่เราคุณแม่เราก็ทำการตกลงนิติกรรมอะไรกันเรียบร้อยธุรกรรม
คุณแม่ไม่ปรึกษาลูกเลยว่างั้นเถอะครับ
คุณแม่ล่ออย่างเดียวค่ะ
อะไร
มีสิ่งมาล่อต่อมเราอย่างเดียว
เออเออ
คือ
คือแม่บอกว่าลูก ถ้า
ทำแล้วได้ตังค์
ปิดเทอมได้ตังค์ ถ้าเกิดทำงานปิดเทอม
ครับ
เอ่อไม่ต้องไปโรงเรียนเสาร์อาทิตย์แล้วแบบได้ตังค่าขนมพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ตาลุกเลยค่ะ
เออคุณแม่ฉันทนาเอาเงินมาล่อนะฮะตอนช่วงแรก
ค่ะ เอาเงินมาล่อจริงๆง่ายๆเลยไม่มีอะไร
ตอนนั้นเราก็ยังอยู่ในระดับมัธยม
ค่ะมัธยม
มัธยมค่ะ
ใช่
มัธยมอันนี้เอาเงินมาล่อแล้วก็มีทายาทเป็นคุณแม่ด้วยที่เป็นนักร้อง
เอาเงินมาล่อ
เอาข้ามไปฝ่ายนู้นก่อนทางนู้นก็คุณแม่เป็นนักร้องเหมือนกันคุณแม่เอาอะไรมาล่อครับ
ค่ะ แม่ก็คล้ายๆกันแต่คือไม่ไม่คิดว่าคงไม่ได้เอาเงินมาล่อนะคะแต่เหมือนกับเขาคงไม่รู้จะอธิบายเด็กอายุสิบสี่ยังไง
อืม
เรื่องการทำงานเขาก็บอกแค่ว่าเออเนี่ยคุณระยะเนี่ยเป็นนักจัดรายการวิทยุนะลูกนะแล้วเขากำลังหานักร้องวัยรุ่นอยู่
อืม
เออเขาก็ชวนพี่แอมซึ่งตอนนั้นจริงๆตอนเด็กๆเราเป็นเพื่อนเล่นกันอยู่แล้ว
ครับ
เรารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมคะแล้วก็บอกอุ๊ยถ้ามีพี่แอมมีหนูมีพี่ปุ้มอย่างเงี้ยไปไหมลูกสนุกดีได้ตังค์กินขนมด้วย
ฮะ อ๋ออ่าลงท้ายด้วยตัง
อ่าลงท้ายด้วยได้
แอบ
อีกแล้ว
ตังค์กินขนม
แอบแพรมมาเล็กนะ
อ่าคือง่ายๆสำหรับเราซึ่งตอนนั้นแหม่มเองแหม่มยังเข้าใจว่าคำว่าไปอัดเทปเนี่ยค่ะ
ครับ
คือการไปร้องเพลงอัดเทปหนึ่งม้วน
อืม
อ๋อ
แล้วก็จบ
ครับก็ตกหลุมในอายุประมาณสิบสาม สิบสี่
สิบสี่ค่ะ
ตอบรับกันไปโดยรู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้าง
ใช่
โดนของ
มาถึงพี่ปุ้มครับ
ทางรถไฟดนตรีเขาอยากได้นักร้องเป็นวงเนี่ย
ครับ
ตอนแรกได้สองคนนี้ก่อนเขาแบบเขาอยากได้อีกคนนึง
ครับ
คุณแม่แอมก็เลยบอกว่าเออมีหลานสาวอีกคนนึง
ครับ
ค่ะก็เลยนั่นแหละค่ะเป็นจุดกำเนิด
มาอีกคนหนึ่งนะฮะเรียกง่ายๆว่ารวมญาติครบเรียบร้อยส่งให้เป็นสาวสาว
ครบเรียบร้อยใช่แต่จริงๆเขามีที่มานะคะเพราะว่าคือที่ที่เป็นพี่ปุ้มเนี่ยเพราะว่าเขาร้องเพลงประกวดอยู่ที่ต่างจังหวัดเนี่ยที่
ค่ะ
อ่า
โคราช
อืม
ครับ
ชนะเรียบ คือเป็นคนเสียงเพราะมาตั้งแต่เด็กนี่นี่คือที่มาว่าเฮ้ยคนนี้ร้องเพลงเพราะมาก
อ่า พูดง่ายๆนาทีแรกถ้าคิดจะพึ่งก็พึ่งคนนี้ไว้ก่อน
ถูกต้อง เพราะไอ้นี่ใช้นี่ใช้กันนี่ใช้กันไม่ได้นี่ใช้กันไม่ได้
โบยโบย
แต่ทั้งสองคนมีพลังมหาศาลจากคุณแม่ทั้งคู่อาจจะแบบร้องตั้งแต่เข้าห้องน้ำเจียวไข่นะครับเก็บ
ค่ะ
อ๋อไม่เลยอ่ะที่บ้านจริงๆแล้วที่บ้านไม่ได้สนับสนุนเลยสักบ้านเดียว
ผ้าซักผ้า ในการร้องเพลง
จริงๆแล้วไม่ไม่ได้อยากให้เป็นนักร้องค่ะเพราะว่า
ครับ
ภาพของนักร้องสมัยก่อนกับสมัยนี้ไม่เหมือนกัน
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยเขาเขาถือว่าไม่อยากให้ลูกทำงานเต้นกินรำกิน
อืม ใช่
ครับ
เดี๋ยวจะเสียการเรียนอะไรอย่างนี้
ดูไม่มั่นคงอะไรเงี้ย
นะฮะ
ดูไม่ดูไม่ไม่ดี
ก็เลยไม่ได้มีการสนับสนุนกันมาก
ไม่ได้สนับสนุนค่ะมันมาเองมัน
บังเอิญ
มันบังเอิญ
สิบสี่นะฮะอาจจะสิบห้า สิบหกไล่ๆกันไปสิบหก สิบเจ็ดมีความรู้สึกเฮ้ยเกิร์ลกรุ๊ปมันเป็นของใหม่เคยเห็นสองแม่ร้องแล้วเต้นเบาๆโอเคพอดูได้ <laughs> ตอนนั้นแล้วหลังจากนั้นก็มีนักร้อง
อุ้ยเขาไม่เบานะ สองคนนั้นไม่เบานะคะ
เออเขาก็เบอร์แรงอยู่
เต้นแรง
<laughs> มั่นใจไหมครับ
คือจริงๆแล้วตอนนั้นเราทำงานกันเนี่ย
เหมือนเล่น
ไม่เหมือนเล่นมากกว่าคือเราไม่ได้
เหมือนเล่น
ครับ
มองภาพว่าอู้เราเกิร์ลกรุ๊ปนะอะไรเงี้ยไม่ได้คือมันยัง
ไม่มีคำนี้ด้วยเนาะ
มันไม่มีคำนี้อยู่ในตอน นั้นนะคะ
girl group ไม่มี
ครับ
คือก็แค่รู้ว่าอ๋อเรามารวมกันร้องเพลงแล้วก็อัดเสียงแล้วก็ไปออกรายการบ้างอะไรบ้างแล้วก็จบ
คือคือต้องบอกว่าเริ่มต้นด้วยการไม่มีความคาดหวังอะค่ะไม่รู้ว่าดังคืออะไรไ
อืม ใช่
ครับ
ม่ได้สนใจว่าจะต้องดัง
ครับ
เอ่อค่ายเพลงก็ตอนนั้นก็ยังไม่มีเกิดขึ้นในวงการเพราะ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นมันก็ไม่มีความรู้สึกเลยว่าอุ๊ยฉันกำลังจะได้เข้าค่ายเพลงอุ๊ยฉันกำลังจะดังอุ๊ยฉันก็ไม่มีเพราะว่าเราเป็นลูกนักร้องมาตั้งแต่เด็ก
อืม
ครับ
เราก็ชินกับการที่คุณแม่เป็นคนดังแล้วเราก็เป็นลูกคนดังเพราะฉะนั้นเราเหมือนเราเห็นทุกอย่างที่แม่ทำเป็นงานเราก็คิดแต่ว่าเรามาทำงานแต่ความความสนุกของเราที่ต่างไปจากแม่คือเราได้มาเจอกัน
ครับ อ่า
แล้วเราได้มาเล่นคือการการมาทำงานนี่คือได้มาเล่นกัน
มาเล่นกัน
ใช่
พูดง่ายๆว่าจะหาเวลามาเจอกันแต่ว่าเอางานมาบังหน้า
ใช่ ใช่
คือเอากันบ้าน
เป็นผลพลอยได้
ใช่
เอากันบ้านมานั่งทำด้วยกันด้วย
ค่ะ
อืม
กลับจากโรงเรียนอะไรเงี้ย
ครับ
แบบว่าคนคิดมากอะน่าจะเป็นคุณระยะค่ะ
ครับผมเพราะลงทุน
ว่าจะรอดไหมเออเพราะทำงานกับเด็กสามคนเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ที่แน่ๆก็มีผลงานออกมาจนแล้วจนรอดแต่ว่าครั้งแรกได้ข่าวว่าก็ไม่ได้ชื่อสาวสาวๆด้วยท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะไม่ทราบมีการตั้งอยู่หลายชื่อชื่อที่ก่อนจะถึงสาวสาวๆเป็นชื่อที่น่ากลัวมากนะครับ
เปล่า
<laughs> ชื่ออะไรครับ
สามใบเถา
สามใบเถา
เหมือนปินโตเนาะ
สามใบเถา
เออจริงๆแล้วถ้าชื่อนี้ในสมัยก่อนก็อาจจะดูสมเหตุสมผลนะ
อุ้ยสาธุที่ไม่ได้ชื่อนี้
ก็พอดีพอดีว่าตอนนั้นมันมีหนังมาตัดหน้าไปก่อนนะหนังชื่อสามใบเถา
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เราก็
อ๋อ
คุณนวรัตน์คุณอำภา
เลยไม่ได้ชื่อนั้น
คุณสุ
คุณคุณ
คุณ
พรรษา
ภาษาใช
พรรษา
อ่าก็
่
เราเลยโดนเปลี่ยนชื่อโดย
กรุ๊ปชื่อซ้ำ
อืม
กระทันหัน
ใช่
ครับผมก็เลยกลายเป็นสาวสาว
ค่ะ สาวสาวสาว
มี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 ดีดีกว่านั้นอีกนะ
มีอะไรครับมีอะไรครับก่อน
แต่ว่าเราเราไม่ได้ใช้กัน
ก่อนสามใบเถา
ไม่เปิดเผย
มีการเอาชื่อแม่มารวมกัน
อ่า
อักษรย่อชื่อแม่มารวมกันแล้วมันออกมาเป็นคำว่าถ้าให้เลือกถ้าไม่มวดก็ดวม
<laughs>
ไม่ไม่ได้ไม่ได้สักอันก็เลยเลิกไป
ก็เป็นสาว
อ่า
สาวสาว
สาวๆนะครับ แต่การทำงานเพลงมันต้องมีการวางอะไรนะเขาเรียกวาง position วางตำแหน่งในแต่ละคน
ค่ะ
ว่าคนนี้อาจจะร้องหวาน คนนี้อาจจะเต้นเก่ง มีการวางจุดแต่ละจุดไว้อย่างไรบ้างในแต่ละคนครับ
จริงๆตอนแรกไม่ได้วาง
ไม่ได้
จริง
เนาะ
วาง
จริงๆแบบว่าสมัยนั้นหนึ่งคือไม่มีเรื่องการตลาดอะไรชัดเจนนะคะแต่เผอิญว่าบุคลิกของเราสามคนมันต่างกัน
อืม อืม
ครับ
โดยสิ้นเชิงทั้งในเรื่องของของบุคลิกส่วนตัวและการร้องเพลง
วิธีการร้อง
อืม
คือพอพี่ปุ้มเขาอ้าปากร้องเพลงนี่คือเอ้ยนี่หวาน
ก็ต้องหวาน
อ๋อหวานไป
อ่า